สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้นำเสนออีหยังยายแก้ววะติคือเป็นอันลอดอันแลดวะติ
จดคำนี้ลงกระดาษ
แกงเห็ดจ้าพี่น้องเนี่ยแกงเห็ด
ระดับจิตใต้สำนึกของ
แกงเห็ดจ้า
มันจะอยู่ในโหมด auto
มากินแกงเห็ดนำกันเด้อจ้า
พย
แกงเห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
พยายาม โอเคไหมนะคะ
ยายแก้ว แล้วก็มีเห็ดนางฟ้า แล้วก็มีเห็ดอันเข็มทอง แล้วก็อีหยังอันเนี้ยอันนี้ต้มแซ่บ
แล้วหายไปเลยใช่ไหม
ต้มแซ่บต้มแซ่บ ต้มแซ่บหยังต้มแซ่บหมูแล้วมั้งเนี่ย หมูหรือเนื้อก็ไม่รู้ยายแก้ว ตะบะแตกยายแก้วก็จะกินจักหน่อยกัน
ไม่ได้เกิดจากการ
จะกินจักหน่อยก่อนพี่น้อง
วน จนคุณไม่ได้ลงมือทำ
ดูเนี่ย อืม ทอนี้พอ
ถ้าคุณปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ
ทอนี้พอจะกินหลาย
ให้คุณ
หาข้าวก่อน
ทำสิ่งนั้นซ้ำ
ข้าวยายแก้วโอ้ยเหี่ยวไปเลย
ถ้าคุณเป็นคนไม่รักการ
ข้าวยายแก้วเหี่ยวแล้ว
ใจอ่านสัก วันละหนึ่งหน้าเดี๋ยวมันจะเป็นหน้าที่สองหน้าที่สามมันจะมีตาม
มาพี่น้องอืมแกงเห็ด
โอเคป่ะแล้วคุณก็จะกลายเป็น นะเป็นคนที่รักการอ่าน
อืม
พอคุณเป็นคนที่รักการอ่านคุณมีความรู้ คุณมีความรู้แล้วใช่ไหมคุณก็เอาองค์ความรู้ของคุณอะมาถ่ายทอดผ่านการทำคลิปวิดีโอ
อร่อย
และคุณก็จะจดจำได้ง่ายมาก คุณรู้ไหมว่าการที่คุณมาทำคลิปสอนคุณมาไลฟ์สอนเนี่ยนะคะมันสุดยอดของการทบทวนความรู้ที่คุณมีอยู่แล้วจริงไหมคะนะคะ
อร่อย
เมื่อเกิดความเคยชินเหนื่อยน้อยจนแทบไม่เหนื่อยใช่อ่ะปรบมือให้คุณพัดหน่อยนะ ใช่ไหมคะใช่ไหมเออพอเราชินกับมันน่ะเราจะ
อร่อย
ง่ายมากขึ้นค่ะคุณพัด
แกงเห็ด
ขอบคุณมากนะคะสำหรับ wording นี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ
แซ่บหลายพี่น้อง อืม
ต้องทำมันซ้ำๆกันคุณจะเก่งขึ้นเอง
เห็ด อืม
แต่ สิ่งที่มันขัดขวางคือคุณคิดมากจนคุณไม่ได้ทำ
อืม กรุบกรุบ
มากคิดวนจนคุณไม่ได้ทำมันเลยมันก็เลยไม่ได้มันก็เลยไม่ได้
อืม ตะไคร้
ทีนั่นเองใช่ไหมคะอ่ะโอเค
อืม
ห้าค่ะนะคะนี่คือห้าข้อที่คุณจะเอา
อร่อยหนาวยัง
ใครอยากจะให้ทวน
หนาวแล้วจ้าที่นี่หนาวแล้วจ้า
นี่ไลฟ์จนถึงเก้าโมงเลยเหรอ นะ นะแต่ในใครอยากจะให้ทวนไหมนะ
แก่งคอยหนาวแล้วเด้อพี่น้อง
เป็นคลิปให้ละกันเนาะ นะคะเดี๋ยวครูจะทำเป็นคลิปให้ละกันนะคะ มีไหมคะใครอยากให้ทวนไหมไม่ทวนครูก็จะขอจบไลฟ์ แต่เพียงเท่านี้นะแล้วก็จะขอประชาสัมพันธ์นะคะ
แก่งคอยหนาวแล้วเด้อจ้า
ใครที่อยากจะทำคอนเทนต์ให้เก่งๆเอาแบบเชิงลึกเลยนะคะอยากจะสื่อสารให้ตรงประเด็นฝึกเล่าเรื่อง
อืม
นะคะฝึกบุคลิกภาพในการ
อร่อย
ออกกล้องนะคะแล้วก็ฝึกการทำคลิปสร้างตัวตน สร้างสังคมของคุณสร้าง community ของคุณนะคะสร้างตัวตนปั้นช่องของคุณเนี่ยนะคะ
โอ้ย
นะแล้วก็อยากจะเอาคลิปของค เนี่ยให้มันขายได้ คุณแนะนำให้มาเจอกันในสัมมนาเรียนแบบเจอตัวรุ่นที่หกนี้นะคะ ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ สอนแก่น แก่นจริงๆในการทำธุรกิจในโลกของออนไลน์ ทำการตลาดในโลกของออนไลน์ คุณจะต้องมั่นใจพูดหน้ากล้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคุณจะต้องทำคอนเทนต์เป็น คุณจะต้องทำการตลาดในรูปแบบในปี สองพันยี่สิบสี่ ให้เป็น คุณจะต้องขายของในคลิปให้ได้
อืม
ไลฟ์และคุณต้องขายของได้ นี่คือแก่นในการทำการตลาดในโลกของออนไลน์นะคะ
อย่านะ
นะใครสนใจ
อย่านะ อย่ามาหยุดนะ
ได้นะคะ ไม่ไม่พูดไม่ต้องทวนเนาะ
อย่ามาหยุดนะ ยังไม่ทันได้ไปถึงไหนแล้วจะหยุดอีกแล้ว
นะไม่ต้องทวน อ่าเอาทวนใช่ไหมอ่าทวนขอของขวัญคนละหนึ่งชิ้นและขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ
โทรศัพท์ค่อย มาที่ห้าง
ขอของขวัญคนละหนึ่งชิ้นและขอคนละหนึ่งแชร์อ่าครูก็ลืมลืมลืม
แซ่บ
นะอ่าขอของขวัญคนละหนึ่งชิ้น
อืม เลิศ
และขอคนละหนึ่งแชร์ใครไม่มีของขวัญไม่เป็น
นี่เห็ดนางฟ้าพี่น้อง ไอเห็ดเข็มทอง
จะทวนให้แล้วก็เอาความรู้ในวัน
กูนะ อ่าคำยังไง
ไปปรับไป up level ของตัวเอง
อื ม
โอเคไหมจะเอาไปแบ่งปันใคร จะเอาออกไปไลฟ์ก็ได้เลย
แซ่บ
นะคะแต่ขอให้พูดจากความเข้าใจของคุณ โอเคไหมเพราะว่าทุกครั้งในการออกจอทุกครั้งในการออกกล้องนั่นคือ
อืม มา อันนี้ก็ต้ม ต้มแซ่บใส่ไอ
ตัวตนของคุณ
เห็ดคือเก่าเลยพี่น้องเนี่ย
เป็นการดึงดูดคน
ต้มแซ่บ
มาให้กดติดตามคุณนะ
ต้มแซ่บหมูเนี่ย
ดังนั้นสำคัญมากๆนะการถ่ายทอด
เนี่ย ตะบะแตกเด้อกินจะคำเด้อเนี่ย
ต้องถ่ายทอดจากความเข้าใจ นะคะมันจะดีสำหรับตัวคุณ
อืม
นะคนเห็นคุณเขาก็จะ trust เขาก็จะชื่นชอบในตัวคุณมากขึ้นนะคะอ่ะนะห้าวิชาเสกเงินด้วยคลิปสั้นหัวข้อของเราวันนี้เนาะนะคะ
อืม พอแล้วเดี๋ยวไขมัน
อ่าขอบคุณมากนะใครสนใจก็พิมพ์ ซี เอฟ แล้วก็อ่าครูสุดยอดมากใช่ไหม
กินเห็ดอะดีแล้ว
ใช่ไหมเออนะเออโอเคนะทวนทวนนะ
อืม
เออห้าวิชาเสกเงินด้วยคลิปสั้นหัวข้อของครูนะ
อร่อย ว่า โอ้
อันดับแรกนะเราจะต้อง
เอาน้ำใส่เนี่ย
เออเขาเรียกว่าพาดหัว นะทำให้คนสนใจ
อืม
โอเคไหมทำให้คนหันมาหันมามอง attention
อื ม
นะคะข้อแรกคือคุณจะต้องดึงคนให้ได้นะคะพาดหัวไม่ดึงดูด ดังนั้นทำยังไงก็ได้นะคะจะเป็นการพาดหัวจะเป็นองค์ประกอบจะเป็นการทะเลาะกันจะเป็นการเสียงดังหรืออะไรก็ได้ค่ะที่จะทำให้คนสะดุดหยุด
อืม
เห็นแล้วหยุดดูปุ๊บเลยเห็นปั๊บหยุดดูปุ๊บเลยโอเคไหมนะคะส่วนข้อที่สองก็คือเราก็ต้องหาวิธีตรึงคนให้ได้นะคะดึงมาแล้วตรึงได้หรือเปล่านะคะถ้าคุณดึงมาแล้วนะเขาเห็นคุณคลิปแล้วเขา
อร่อย แซ่บ <coughs> ตะไคร้ อืม
engagement ที่สำคัญคือยอด
สวัสดีจ้า ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
ถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด
คนอยากได้คือยอด
แชร์ กดติดตามให้ช่อง
ยอดเม้น
แม่แก้วในเด้อจ้า ช่องเก้วตาพากินในเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
นะคะ ขอบคุณมากค่ะข้อที่สามนะคะ